สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เจนอยู่ที่เต็นท์รถมือสองบอยออโต้กรุ๊ปของเรานะคะ ตอนนี้เจนอยู่กับเจ้ากระบะตอนเดียวค่ะ เป็น TOYOTA REVO สองจุดสี่ J ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้นะคะใครที่กำลังมองหารถวิ่งใช้งานหรือรถเชิงพาณิชย์นะคะ เจนแนะนำคันนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นล้อกระทะเดิมจากศูนย์แท้ๆเลยนะคะ ใครเอาไว้วิ่งใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะล้อแข็งแรงมากเลยนะคะ มาดูด้านในกันเลยค่ะ ค่ะ เจ้ากระบะตอนเดียวคันนี้นะคะ มาดูที่เครื่องเล่นเลยค่ะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แถมเชื่อมต่อบลูทูธได้ค่ะ ใส่แผ่น ซี ดี ได้ด้วย ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ ค่ะ เจ้ากระบะตอนเดียวคันนี้นะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ แถมยังเป็นปรับกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ รอยแต้มสีจากโรงงานนะคะ คานเดิมนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนนะคะ น็อตเดิมๆไม่ขยับเลยค่ะ สภาพสวยมากเลยนะคะ เดิมบางทั้งคันเลยนะคะ ค่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะ เจนย้ำนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ รถเชิงพาณิชย์นะคะ เจนแนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป็นรถปีใหม่ ๆ เลยนะคะ ตัวนี้สามารถไปติดตู้ทึบหรือว่าติดคอกเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากออกรถนะคะ ออกรถกับเราวันนี้นะคะ รับเงินขวัญถุงไปเลยค่ะ หนึ่งหมื่น บาท แถมยังรับประกันเครื่องเกียร์อีก หก เดือนนะคะ มีบัตรดูแลฉุกเฉินฟรีให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากเข้ามาลองขับนะคะ สามารถเข้ามาลองขับได้ที่เต็นท์รถมือสองบอยออโต้กรุ๊ปนะคะ อยู่มีนบุรีนะคะ อยู่ถนนสุวินทวงศ์อยู่สุวินทวงศ์ซอยสี่ค่ะ เจนฝากติดตามเจนทางช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ หรือจะติดตามเราทางช่องทาง Facebook นะคะ เป็นเพจ Facebook นะคะ หรือทางเว็บนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท บอยออโต้กรุ๊ป ค่ะ หรือจะ add ไลน์แอดเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะติดต่อเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เจนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ออกรถกันเลย